ลองดูครับ อู้อู้อู้ อู้ตัวใหญ่มาก อ๋อลมพัดออก อู้เมื่อกี้ตัวใหญ่มากครับ พัดไม่โดน ดีฮะ เดี๋ยวมันจะหนีก่อน อืมยังอยู่ยังอยู่ อยู่แล้ว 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 โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โหตัวใหญ่ นะฮะ ก็ เมื่อกี้ก็ตีไปตรงนี้ครับ เดี๋ยว ล็อกก่อน สักครู่นะครับ เนี่ย ที่ก็ตีไปตรงนี้นะครับไล่กัด ครั้งแรกไล่กัดประมาณสองครั้งนะครับแต่กัดไม่โดน ไล่กัดสองครั้งเลย ตีไป ไม้สามครับไม้สองตีตีไม่ตรงที่มันอยู่นะครับตีไปไม้สามกัดเลย <laughs> กัดไม่รอด เนี่ย ไซส์ โอ้ เนี่ยไซส์ใหญ่เลย เกือบโลนะครับประมาณแปดขีด ประมาณแปดขีดได้เนี่ย ประมาณแปดขีดได้ แปดขีดเก้าขีดนะครับเกือบโล ก็จะเป็นมังกรนะครับกบยางมังกร เอลากอนหรือเอลากอนนี่นะครับจำชื่อไม่ค่อยได้ครับจากค่ายซีมีฟิชชิ่งนะครับ สีส้ม เนี่ย ก็ตัวละหกสิบเก้าบาทนะครับ ก็งาน งาน ปลาช่อนเหมาะมากครับสำหรับกบยางตัวนี้นะครับ โอ้ย กว่าจะหาหมายเจอครับหมายนี้ก็หมายเด็ดนะครับเห็น ขี่มาก็เห็นก็ลองตีดูครับก็ได้ผลนะครับว่า มันมีปลาอยู่ ไม่คิดว่าจะมีนะครับ เพราะว่าดูจากไม้ครับ เป็น เอ่อ เป็นดอกบัวเยอะมาก นะครับ ดอกบัวเยอะมากโอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับสำหรับ กบยาง มังกรนะครับเฮรากอนหรือเฮรากอนเนี่ยจำไม่ได้ ตัวละหกสิบเก้าบาทนะครับ จากค่ายซีมีฟิชชิ่งครับ สุดยอดครับผมลองใช้ดูคุ้มแน่นอน สุดยอดครับผม ครับ